เดี๋ยวก่อนจบหัวข้อนี้ผมอยากจะวกกลับมาเก็บประเด็นที่เราจะได้เจอค่อนข้างบ่อยนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าเราอยากจะ integrate sin ของอะไรสักอย่างคูณ x cos ของอะไรสักอย่างคูณ x หรือ e กำลังอะไรสักอย่างคูณ x โดยที่ตรงนี้เราเป็นค่าคงที่อยู่เนี่ยเราจะสามารถมองว่าตรงนี้เราก็ integrate ตามปกติได้เลย โดยที่เราจะมีเศษหนึ่งส่วนค่าคงที่ตรงนี้อยู่นะครับ เราจะมีเศษหนึ่งส่วนสองตรงนี้อยู่ด้วยเนาะ เราจะมีค่าคงที่ตรงนี้ย้ายมาเป็นตัวส่วนตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็เราจะมองว่ามันคือการ integrate ตามปกตินั่นแหละ integrate sin จะได้เป็นลบ cos เนาะดังนั้นตรงนี้ integrate sin สอง เอ็กซ์ เราก็จะมีหนึ่งส่วนสองอยู่นะ แล้วก็คูณกับลบ cos ของ สอง เอ็กซ์ แบบนี้ไปนะครับ ก็จะมีบวก c อยู่ด้วย integrate cos จะได้เป็น sin เนาะดังนั้น integrate cos สอง เอ็กซ์ เราก็จะมีหนึ่งส่วนสองตรงนี้อยู่นะ แล้วก็คูณกับ sin ของ สอง เอ็กซ์ แล้วก็บวก c แบบนี้ไปนะครับ สังเกตว่าตรงนี้ก็จะตรงกับที่เรามีในข้อ A ก่อนหน้านี้เนาะ หรือถ้าเราจะ integrate e กำลัง สอง เอ็กซ์ เราก็จะมีเศษหนึ่งส่วนสองมาก่อนนะ แล้วก็เราจะมี e กำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็บวก c แบบนี้ไปนะครับ หรือโดยทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถใช้สูตรคล้ายๆกันได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ที่จริงมันก็จะมาจากการใช้การเปลี่ยนเป็น u สามนี่เอง ก็คือว่าถ้าเราจะมี sin ของอะไรสักอย่างหนึ่งคูณ x อยู่นะ เราก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนค่าคงที่ตัวนั้นแหละ แล้วก็คูณกับลบ cos ของตัวเดิมเป็น ax แล้วก็บวก c ไปนะครับ หรือถ้าเราจะ integrate cosine ของอะไรสักอย่างหนึ่งคูณ x นะ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนตัวนั้นนั่นแหละ แล้วก็จะได้เป็น sin ของเลขตัวนั้นคูณ x แล้วก็บวก c แบบนี้ไป หรือถ้าเราจะ integrate e ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งคูณ x เราก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนเลขตัวนั้นนั่นแหละ แล้วก็คูณกับ e ยกกำลัง ax แบบเดิมบวก c ไป สังเกตว่าตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรามีในข้อย่อย c ก่อนหน้านี้นะครับ integrate e กำลัง สิบ เอ็กซ์ เราก็จะมีเศษหนึ่งส่วนสิบตรงนี้คูณอยู่ แล้วก็จะเป็น e ยกกำลังเลขตัวเดิมดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสูตรที่เราจะได้ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอตีกรอบตรงนี้ไว้แล้วกันนะ